มาแวะร้านกาแฟชื่อร้านชิคชีล่าชิคชีล่า แบบเป็นบรรยากาศร้านกาแฟแบบกลางทุ่งนาเนี่ยทุกคน ก็จะเป็นแบบทุ่งนากำลังข้าวกำลังสุกรวงเลยเนี่ย
เนี่ยนี่ลงข้าวลงข้าวถ่ายอะไรลงข้าว
เนี่ ยรวงข้าวเนี่ย ข้าวกำลังสุกเลย สวยมากข้าวสวยมากกำลังสุกเลย ไปเดี๋ยวเดินไปหากาแฟกินกันดีกว่าเขาบอกว่าเป็นมุมแบบ มันมีสเต็กด้วยนะแล้วก็เป็นบาร์บีคิว
Wow!
แล้วก็หลักๆคือเป็นเครื่องดื่มแล้วก็นั่งชมบรรยากาศ
Okay.
ที่นี่จะเป็นกาแฟคล้ายๆกับกาแฟกลางทุ่งนาแถวๆเหมือนบ้านเราอะมุมคาเฟ่แบบจุดเช็คอินของวัยรุ่นที่นี่ไปหาอะไรกินเย็นๆที่นี่ดีกว่าที่นี่จะอยู่ที่เมืองฮอยอันอยู่ใกล้ๆกับเรือกระด้งแหละ เฮ้ยทางเข้าสวยดีทุกคน เฮ้ยสวยสวยสวย ข้างหลังเป็นทุ่งนาสวยดี แต่ตอนนี้มันร้อนไปหน่อยนะเอาในบ้านนี่แหละ เราไปขึ้นข้างบนเหรอ ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดีกว่าไป
Okay.
อ๋อเป็นรูปสัตว์อะ เป็นรูปสัตว์
เขาเรียกว่าน้ำ ไม่ใช่น้ำปั่นอ่ะเพราะน้ำแข็งมันยังอยู่เลยอ่ะแต่ว่าน่าจะเป็นน้ำมะนาวเพราะว่ามีมะนาวอยู่ข้างบน จำไม่ได้ละมันเป็นภาษาเวียดนามแต่ก็อยากกินอะไรเปรี้ยวๆ ขอบคุณ FC นะครับที่ส่งหมวกมาให้จากชิคาโก้นะครับ
Coconut coffee ครับ
อ๋อ นี่ coconut coffee เหรอ เอ๊ะ
มันมีไอเนี่ย
มีมะพร้าวคั่วเหมือนเดิมใช่ไหม
มะพร้าวคั่ว ใช่อร่อยอร่อย
แต่เมื่อวานกินแล้วไง แต่คนละร้าน
ก็จะลองชิมว่าแต่ละร้านฝีมือเป็นไง
Okay.
อร่อย อร่อย เครื่องดื่มอร่อยแล้วก็บรรยากาศดี